สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานก่อน เราเดินก่อนนะครับ คู่แข่ง เดิน หลัง เป็นฝั่งหงายนะครับ ยังไม่เดินเลย รอสักครู่ อะไรเนาะทีนี้ <laughs> นิ่งเลยปัดเลยครับ นิ่งปัดเลย ยังไงเนาะนี่ ส่งสติกเกอร์เนาะ ครับ ยังไม่รู้เมื่อยังไม่รู้เมื่อ <laughs> มาแล้วเดินแล้วครับทีนี้ตัวเนื่องแล้ว ขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ทำให้รอนานนิดหนึ่ง คู่แข่งอาจจะยัง ทำอย่างอื่นอยู่ โดยไม่รู้ว่าจูนติดแล้วอะไรประมาณนี้ มาแล้วครับตัวนี้ ก็ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเมื่อคืน วันที่ 31 ไม่ได้บันทึกวิดีโอ <laughs> และก็ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า พลุดังมากๆครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยศักราชใหม่ ด้วย แต้ม เป็นแนวทางที่ดีนะครับแต้มปุ้มก่อนเลยครับก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเลย เล่นอีปุ้มก่อนนะครับทีนี้ เป็นอีปุ้มเต็มรูปนะครับ แต้มปุ้มแนวทางแต้มปุ้ม อาจจะเดินแต้มปุ้มกับสามเรียงแหละวันนี้ เป็นแนวทางเปิดศักราชนะครับ 2569 ก็ให้ แฟนๆช่อง kumpeemakhos FC ช่อง kumpeemakhos ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะครับผม สมปรารถนาทุกอย่าง <coughs> สวัสดีสวัสดี ครับรอสักครู่คู่แข่งน่าจะประเมินอยู่ว่า จะเดินทรงไหนดีจะเข้ากินหรือว่าจะต่อสอง ไม่ต่อด้วยนะครับ คู่แข่งไม่ต่องั้นปิดเลยนะครับคู่แข่งเป็นกรณีที่น่าศึกษาเหมือนกัน ที่น่าศึกษาไว้ว่าถ้ากรณีที่คู่แข่งไม่ต่อเราจะเดินไหนนะครับให้ปิดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราจะบีบให้เขาเดินยากแล้ว9มา14ไม่ได้นะครับมาแต้มนี้ก็ เราก็ กักไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งแทรก18 15ถ้า18 15เขาอาจจะพุ่งมาที่19 24เพื่อมาเข้าฮอตนะครับ อาจจะมีความเสี่ยงสำหรับการเข้าฮอตของเขาอยู่ ขึ้นนี่ หนีครับอย่าอุดเพราะว่าถ้าอุดเขาหลุดเข้าฮอต ถ้าเดิน14 10 14 18หรือ14 17โดนต่อ2ต่อ3ทั้งหมดเลย14 17โดนต่อ2 14 18โดนต่อ3นะครับอ้าวคู่แข่งยอมแพ้เลยครับเห็นอนาคตไม่ดีนะครับเขาน่าจะเห็นเหมือนผมเห็นนี่แหละ เดินไหมเนาะโอ้เดินนะครับโชคดีที่เขายังเดินก็เดิน เอาแล้วเสียง น้องหมาข้างบ้านมาแล้ว <laughs> นะครับ โอเค สามเรียงนะครับเมื่อกี้แอดมินเดินปุ้มนะครับ เมื่อกี้แอดมินเดินปุ้มเอาละทีนี้ ขึ้นไปรูปนี้ ต่อขึ้นมา เอากดไม่ไปนะครับโทษทีท่านผู้ชม เข้ามานี่ <coughs> ขึ้นมาเป็นทรงมาตรฐานปกติ ต่อขึ้นไปก็น่าจะหาเสมอกันแหละแต้มนี้ ไม่มีอะไรมาก27 24เสมอเลย แต่ถ้า30 25แพ้เรานะครับทิ้งร่มเลย อย่าเดินนะคุณอย่านะ <laughs> อย่าเดิน30 25นะแพ้เลยนะ เอา ผมพูดเล่นๆนะครับท่านผู้ชม พูดเล่นๆเป็นจริงๆเอาแล้วแสดงว่าท่านนี้ยังไม่เห็น ยังไม่เคยเห็นหรือว่าทดสอบ ว่าเราจะเห็นไหมหรือเปล่า เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแล้วแต่เขาจะเดิน นั่นแหละครับแกรู้แล้วครับ โดนทิ้งร่มแกยอมไปแล้ว <coughs> ไปครับแนวทางแต้มปุ้มสามเรียงนะครับวันนี้ แต้มปุ้มสามเรียงมานี่ ขึ้นไป เว้นแต่ว่าจะโดนตัดหน้าตัดข้างซะก่อนนะแอดมินถึงจะไม่ได้เดินนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ตัดอะไรเราก็เป็นปุ้มไปอย่างนี้นะครับ โอเค เป็นปุ้มไปอย่างนี้รับรองว่าแพ้ยากนะครับปุ้มเป็นแต้มที่แพ้ยากที่สุดนะครับ แต่เป็นแต้มที่เสมอง่ายที่สุด คู่แข่งหาเสมอได้ง่ายนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียทุกหมากเลย ข้อดีคือโคตรเหนียวนะครับปุ้มเนี่ย ข้อเสียคือคู่แข่งหาเสมอง่าย นะครับ คู่แข่งหาเสมอง่าย ขึ้นไป เอาละคู่แข่งต่อ2นะครับงานนี้ ต่อหนุนขึ้นไป เอาละทีนี้ หนุนไปนี่ ขึ้นมา เอาละ ต่อไปเข้าฮอต ต่อไปเข้าฮอตเลย หนีมานี่ เจาะทางนี้ มานี่ล่ะ ไปนี่ ต่อเข้าฮอตเลยไหมเนี่ย ต่อเข้าฮอตไปเลย ต่อไปเลยครับเร็วดีแบบนี้เร็วดี เข้ากิน บังคับเอาให้กินอ๋อเขายอม เพราะว่า เขารู้ว่าหมากนี้มันน่าจะช้าแล้วนะครับ มานี่ ขึ้นไป โอ้ย มานี่ ขึ้นมางั้นเราก็ปุ้มไปเลยนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมขึ้นเราก็ปุ้มไปเลย มานี่ แนวทางปุ้ม มานี่ ขึ้นไป มานี่ ปุ้มเจอกองโจรเดินก่อน สะบัดไป เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วบัดนี้ ขึ้นไป รู้สึกว่าเราเดินยากนะครับท่านผู้ชม น่าจะเดินยากเลยแหละ <laughs> น่าจะเดินยากแล้ว มานี่ เอาละครับกินไหนทีนี้ กินมาทางนี้ ขึ้นนี่ เลาะไปทางนี้ มานี่ กินครับผม หนุนไปนี่ เข้ากิน หนี เลาะมานี่ ต่อค้ำสูง ล็อกนี่ก็ ล็อกนี่ มานี่ก็ ลงเข้าฮอต ขึ้นนี่ เตรียมกิน2ครับผมเตรียมกิน2เอาแล้ว มานี่ เฮ้ยจริงๆเข้า31ก็ได้นะเนาะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้กินนะครับ <laughs> เสร็จแล้วก็ปล่อยให้กินนะครับผม จับท้าย โอเคครับ มาครับผม ขึ้นไปนี่ โอเค ใส่ไปเลย อ้าว กองโจรเดินก่อนอีกแล้วเมื่อกี้เราเกือบพลาดนะครับ เราเกือบพลาดเราเล่นปุ้มรับโจรก่อน ทีนี้มานี่ ไปนี่ ปุ้มรับโจรก่อน ต่อเลยเนาะ <laughs> ต่อเลย กะว่าจะให้เรากินผิดกินไปทาง24ครับแต่เราไม่กินเนาะ เราไม่กินไปทาง24อยู่แล้ว เราไม่กินผิดเราไม่กินผิด ขึ้นนี่ เบียดนี่เลยหนีมานี่ ไปนี่ครับ ลงมานี่ ทำท่าเหมือนจะโดนทิ้งร่มนะเจ้านี้ <laughs> มาคอยดูนะ ผมว่าไม่นานโดนทิ้งร่มแน่ ผมสังเกตแล้ว ถ้าเดิน30 26นี่โดนทิ้งร่มนะ3มา8 5มา9เลย จบข่าวนะครับ เล็งไว้แล้วนะแต่ยังไม่เข้าเท่าไหร่ มานี่ก็ไปครับเข้ามุม มานี่ อุ้ยผมเห็นแต้มเด็ดครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แต้มเด็กนะแต้มเด็ดแต้มทีเด็ด เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็เดินหนี กิน3ต่อโอ้โห งามไส้เลย <laughs> ดีใจนะครับที่เห็นแต้ม จะได้เอาไปลงเป็นคลิปสั้น งามไส้งามไส้ มานี่ ไปนี่ หลอกเอ้ยหลอกกินได้จริงๆด้วย หลอกให้มายิง2โอเคครับผม สวยงามแต้มนี้ โอ้วันนี้แนวทางปุ้มสวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มานี่ ขึ้นเป็น5แต้ม ปุ้มนี่รับได้ทุกแต้มนะครับผมจะบอกให้ว่า แต้มปุ้มนี่รับได้ทั้งหมดเลย จะเดินอะไรมารับได้หมด เสมอได้หมด อันนี้สามเรียงเข้าแต้มสามเรียงรับปุ้ม ปุ้มเต็มรูปต้องต่อนะครับ อย่าเดิน24 20นะถ้าเดิน24 20นี่ผิดนะครับผิดทันทีเลย ขึ้นนี่ คู่แข่งต่อตัดออกไป ต่อขึ้นมา ตัดเช่นกัน มานี่ ปิดนี่ หนีนี่โอ้ปิดนี่ก็ยังพอว่านะถ้าหนีนี่นี่ไม่ดีนะครับ <laughs> อันนี้มุกเฉยๆนะครับ หนีนี่นี่ไม่ไหวนะครับมีหนี้เป็นหนี้ต้องใช้นะ <laughs> โอเค ได้ไหมนี่ตัวนี้ได้ไหม กิน2ได้ เข้ากิน2ก่อน หนีกิน1จับกินเรา จับนี่ดีกว่า ขังเลย โอเคครับเรียบร้อยครับ